สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึง ภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2567 ค่ะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ 1 มกราคม ดาวใหญ่ 4 ดวงได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวมฤตยู ดาวเสาร์และพระราหู สถิตอยู่ณราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีกุม และราศีมีน ที่ราศีเมษมีดาวพระเกตหมายเลข 9 สถิตอยู่ ราศีพิจิกมีดาวพุธหมายเลข 4 และดาวศุกร์หมายเลข 6 สถิตอยู่ และในราศีธนูมีดาวอาทิตย์หมายเลข 1 และดาวอังคารหมายเลข 3 สถิตอยู่ค่ะ จากนั้นวันที่ 9 มกราคมเวลา 4 ทุ่ม 41 นาทีดาวพุธหมายเลข 4 โคจรยกย้ายจากราศีพิจิกไปสถิตณราศีธนู และในวันที่ 15 มกราคม เวลา 10:50 น.ดาวอาทิตย์หมายเลข 1 โคจรยกย้ายจากราศีธนูไปสถิตณราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้รับลาภผลจากผู้ใหญ่นะคะ นอกจากนั้นท่านก็มีเกณฑ์จะได้ไปวัดได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ท่านจะยึดมั่นในความดี ยึดมั่นในศีลธรรมนะคะ มีความเมตตากรุณาห่วงใยผู้ที่อยู่ในสถานะต่ำกว่า นอกจากนี้ถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ทำงานเป็นครูบาอาจารย์หรืออยู่ในสายงานที่ต้องพูดต้องคุยนะคะ ท่านก็จะสอนสนุกคุยสนุกมีแต่คนอยากฟังค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น ท่านจะใช้เงินไปกับลูกหลานกับลูกน้องนะคะ คือจะเลี้ยงดูอย่างดีเลยค่ะ โดยเฉพาะอาหารการกินเนี่ยต้องจัดแต่ของอร่อยนะคะ ราคาไม่เกี่ยงค่ะ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่านก็มีเกณฑ์จะได้ลงทุนกับโครงการใหม่ๆนะคะ และก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วยค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น ความสำเร็จหรือว่าโชคลาภวาสนาต่างๆ จะเกิดขึ้นกับท่าน โดยมาจากบุตรหลานบริวารเป็นผู้เกื้อกูลค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 มกราคมค่ะ ช่วง 4 วันนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านจะ เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ มีเงินเท่าไหร่ก็ต้องใช้ให้หมดกันไปนะคะ วันที่ 5 และวันที่ 6 มกราคม ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจเพื่อนฝูงหรือว่าแวดวงสังคมที่กำลังคบหากันอยู่ค่ะ วันที่ 7 และ 8 มกราคม ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีเรื่องวุ่นวายหรือมีความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 มกราคม ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ว่าจะมีปัญหาหรือว่ามีความท้าทายเข้ามาให้ท่านได้จัดการค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีใครที่เขาไม่ถูกใจท่านมีใครมาตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่านก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เขาจะแพ้ภัยตัวเองค่ะ จากนั้นค่ะวันที่ 14 กับวันที่ 15 มกราคมนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าหากว่าท่านทำงานแบบมีหุ้นส่วนหรือว่ามีคู่สัญญานะคะ ขอให้คุยกันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าหากว่าอยากจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ายกเลิกสัญญานะคะ ก็ขอให้คุยกันตรงๆค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบเทวดาพระอังคารได้โปรดปกปักคุ้มครอง ชาวลัคนาราศีสิงห์และครอบครัวให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ